นี่คือ English on the go by KruPeeBangL ตอนนี้ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นครินทร์ถูกต้องแล้วเนาะเอออันนี้เสียงรอเรือรอลิงต้องชัดเจนครับเพราะเราเป็นพิธีกรโทรทัศน์ที่แบบเฮ้ยสุดยอดมากเลยนะฮะ
Hello everyone. Hello everyone.
Hello everyone to English on the go
English on the go by K P L.
by ผมอยู่ที่วิทยาเขตหาดใหญ่ครับ วันนี้มีประเด็นความรู้เรื่องของการออกเสียงคำว่า university university คำว่า university เคยไหมฮะ ที่ว่าเราได้เรียนที่โรงเรียนนี้เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าคำที่ขึ้นต้นด้วยอักษร A E I O U เนี่ย มันจะต้องถ้าเกิดว่ามี a an หรือว่าจะใช้เป็น the เนี่ย ถ้า a an จะต้องเปลี่ยนเป็น an ใช้ an แทนกับ a e i o u แต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นตัว the จะต้องเป็นออกเสียงว่า the แทนแทนคำเหล่านั้นนะฮะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันมีกรณียกเว้น คือหมายความว่าจริง ๆ แล้ว เราไม่ได้ดูที่ตัวพยัญชนะ แต่ว่าเราจะดูที่เสียงสระมากกว่า คือเสียงอันเนี้ยมันออกเสียงมันคือตัวพยัญชนะว่า aeiou มันคือ u แต่ว่ามันออกเสียงว่า university ไม่ได้ออกเสียงว่า university ใช่ปะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องใช้กับ a university แล้วก็ the university ไม่ใช่ the ไม่ใช่ an นะครับ เราจะเอาเสียงเป็นหลัก เอาง่ายๆว่า aeiou คือเราจะต้องเน้นเอาเสียงว่าให้เป็นเสียงว่าอ่ะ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 อีกหนึ่งครั้งนะครับ ดูบังนะจ๊ะนะคะอ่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 ะเสียง aeiou คือเสียงอ่ะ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 ง่ายๆเลยว่าถ้าเกิดว่าคำไหนที่มันออกเสียงว่าอ่ะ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 ที่มันขึ้นต้นแบบนี้เนี่ยเราจะใช้ an หรือว่า the สมมุติเหมือนคำว่า an hour an hour หรือว่าอาจจะเป็น เฮ้ย ตอนนี้นึกไม่ออกแล้วอะเดี๋ยวค่อยหาประโยคเพิ่มเติมนะ เอาเป็นว่า university เราใช้ a นะครับ ไม่ใช่ an อันนี้จะเป็นประโยชน์มาก ๆสำหรับน้อง ๆ ที่กำลังร่ำเรียนอยู่ แล้วก็เป็นการเรียนในเชิงวิชาการนะครับ วันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะ วันนี้แดดร้อนมาก ๆ เดี๋ยวจะตัวดำไปหมด จริง ๆ ผมตัวขาวนะ ไม่ได้ดำขนาดนี้นะฮะ ขออนุญาตครับ แล้วเจอกันใหม่กับ English on the go by KruPeeBangL Bye take care.
Thank you very much for watching. Don't forget to click like, subscribe, and share.